ยัง นี่แต่เมฆขี่ฟ้าละบังไว้บ่ให้เห็น ยักษ์ใหญ่ที่ นี่แลนอยู่ถึงบนมันก็ย้อนย้อนลัดหลบเล่งเปียงไปเปีย เสียงคนห้องขานน้ำวีวอน ดูเบิ่งพวกไทยหน่อยก็ถึงให้ดอกแลนนั้น ลูกจริงสันเกียละจากพ้อยบักเข้าใกล้หญิงแลมองส่องรู้น้ำไทย เขาก็มองน้ำไทยละกุมพันหอเวินดูมันอุ้มอ่อนหน่อยสันหอขึ้นจะสู่ป่าอ่างนี่นา มาชวนท่าบ้า วันนี้ที่ร่ำอยู่ดีนะ
เจ้าลำเจ้าก้าวว่าท่านให้ถือก่อน ละนางคะนิ่งหลังโอโอนอ ได้ภาคพี อีตาผีอยากเท่าเอาได้ว่าดวนไป
สามคำกับผีเท่า
นางแกนไทยละให้หำพ้อยทุก เห็นว่าก็หลงก่อน บัด ละนางคะนิ่งหลังโอได้โอนอ ได้ภาคพี อีตาผีอยากเท่าละมันอุ้มแมันบ่ว่า ละคือจังอกที่แตกมังละตายอยู่เวหาแต่น้อง จนละท่านางไหลกำลังลิ้นลงลังลงละลิ้นยอ ละนางก็วอยวอยให้ ละเสียงวอนอยู่วี วอน เสียงนางวอนพองอื่นละถึงให้ว่าหำหาย สนมเสนาเอ้ยอยู่ใจน้อมาเอาพี่แน่ อยากแอวใดมันอุ้มเบินบ่มีวางมันเก่าต้นหนอกะหอนลือที่วางใด โอ้ยนี่ล่ะกลุ่มพันเอ้ยนบข่อยกะสินบให้วายข่อยกะสิวายป้อยข่อยท้อ
จ้างกะบ่ปล่อย สิบล้านกะบ่ปล่อย
โอ้ยบ่ปล่อยเจ้าเจียวข่อย
ปะถึงป้าละมาปะถึงตา ปะถึงป้าปะถึงตาโชคดีจังได้ ผู้สาวผู้จบผู้งามปันนี่ ยักษ์กุมพันเนี่ยจังไดสิปล่อยได้ปล่อยได้ ทุนหัวของกับพี่
บ่ปล่อยเจ้าเจียวข่อยไปหยังเจ้าเป็นหยังข่อยเป็นคนข่อยย่านเจ้าตัว
เออ เมนสี ว่านบ้านเบาหลายคำหลายเรา บอกมาแล้วเท่านั้นผีเท่าบอว่างตัวสุมสุมันท่าเอ้ย
เออเอาสิละกะลง
มาตามสไตล์แล้วมันมามานี่
เดี๋ยวบนไหนว่าอีกคนนึง
บอกต้องว่าดอกข่อยจีฟ้าว่า
<laughs>
เฮ้ยมันเนี่ยตัวโบราณแม่นอนมัน
พ่อใหญ่นี่เนาะใจฮ้อน
สิลง
เอาเอาไล่น้อยขึ้นรถ
ว่าเคลื่อนย้ายถึงที่เปลี่ยนจานน่ะ
การเก็บใหญ่
บัดนี้ ยักษ์ก็กะเพียนใหญ่ ออกจากเป่งจันเลี้ยวเห็นสวนล้อนเลาะกะหมู่แถวริมใหม่ ในไผ่กวงขั้นลงล่วงแสนยานพระกะหอหอบเป็นกันไปลาละบ่เศร้า ยังลูดเอาลมพันสาขาดูมันลมมาพัดเป็นพนอแนวใหม่
ใจเขา
เพราะเวลาดีได้สามบงเจ ยากะอุ้มอ่อนเขาขันปางกวงได้พักเสา นี่เด้อ มาสุมันทาเอ้ย มาหอดเมียงอโนราชของพี่กุมพันแล้ว เจ้าพ่ต้องตกอกตกใจเด้อสุมนทาเด้อ มานี่ รับรองว่าข่อยบ่เอาเจ้ามาเป็นอาหาร
ไป
ข่อยเสียวเจ้ามาเป็นลูกเป็นเมียสั้นหรอกว่า <laughs> นั่นไรเนี่ยกับคนมันก่อกันได้
จังไง คนเจ้าเป็นยักษ์แหม อยู่ เออ
คนยังว่านั่นเด้ ข้าเธอแถนแน่เธอฝากก่อกันมาน้องนี้แน่งข้าสิเป็นผู้สอนแสนสิเว้นกระบอกไก่ <laughs> สลัดสุมนทาเอ้ย
แม่นี่หลี
เอาก็มาบางโดคือทอดบ้านวะ
เอาก็ขึ้นฮอดล่ะเนาะผู้ใดสิบ่ขึ้นฮอดบ้านเจ้าของ พ่อใหญ่รุ่นจะว่าไม่ดู
คือว่าว่าอีสินก
เจ้าเจ้าสิว่าแบบนี้แล้วข่อยสิรำแบบไหนเอา
อีสินกแจ้งเจ้า
อ้าวข่อยที
เอาล่ำก่อนนี่ก่อนจังไห้เราล่ำ
เออนั่นเร็ว สิไม่ข่อย ถอนจิตตั้งจังไดเจ้าบ่ทันได้เว้ากับข่อยแหม
เราอีถอนจิตตั้ง
เอาบอกกัน
เอาเว้าซะเจ้าเว้าตัวเอา
เจ้าเอา
เจ้ามาหอดเมียงเป็นจานแล้ววะ
พี่สินก
เจ้าย่าห้องย่าให้คิดถึงบ้านถึงช่องเจ้าเด้อ เข้าใจบอกพวกยักษ์กุมพันบอกนั่นล่ะ เอาเจ้าบาสนะเนาะ
ท่านเด็ก
ฟัง
ว้าย
สิไม่พวก
เออ
สูงปานนี้บ่อยู่น้ำ
ฟัง
ให้เจ้าวางสิให้เจ้าวางสิ
เด้อ เอา
ให้เจ้าวางสิ โอ้ยมาหอดแล้วก็คือหอดอยู่หลาน พี่กุมพันหวานเสียคอยกันที่บอกแล้วแม่บาดเนี่ย
ให้เจ้าล่ำก่อนนี่ก่อน
บ่ต้องลั่นก็ได้ว่าเนี่ยย่ายนี่แม่เนาะ
พี่สินกแกล้งเจ้าเนี่ย
บ่
บ่ต้องลั่นหรอกมันซ่า
ฟังแหน
แล้วจังสิ่ล่ำ
เจ้าฟังแหน่มันบ่เข้าเรื่องเลยเจ้าเว้านั่น
ฮะ
ให้เจ้าล่ำก่อนนี่
เจ้าเกี่ยวซะก่อน
คอยหูจักอยู่คอยให้เราบอกก่อนคอยยังสิลั่นคอยหูจักกว่าแล้วเนี่ย
เจ้าบ่เว้าบ่เกี่ยวข่อยสิ ข่อยสิตัดสินใจแบบนั้นเจ้าบ่เกี่ยวบ่เว้าอ่อนเว้า
มาลำสิมาเถียงกันแล้วเนี่ย
ล้อ เว้าอ่อนเว้าล้อเว้า
เถียงกันเหรอ
อ้อยเอาตัว
อันนี้
สิมาเว้าแบบนี้สิข่อยตัดสินใจเอาเจ้าจังได
อันนี้นี่นี่สุมันทาเด้อนี่ว่าย้อนรัดตัดตอนเข้าใจว่าย่ำสุขสันมา
เฮ้ยอย่าบอก
เออ ให้เจ้าวางสิหมอลำมีด้นมีเดามีอย่างเนี้ย เออเจ้าเว้าไปตัว
เด้ไล่สด
จะฟังหัวหน้าเพิ่นมาตัว
กันนั่นล่ะเจ้าว่าให้มันถูกดู
เอาหน่อยเอา
ตอนนี้กำลังไลฟ์สดเด้อ
มาดี พี่ที่ยกแก้มเจ้าละขึ้นนั่ง
เออวางสิได้ไหมเนาะ
บัลลังก์ให้นางคว้างความสุข อยู่ปังทองกว่า
มาล่ำเถียงกัน
ง
<laughs> มาล่ำ
บ่มีแนวมาหอนนอนเย็นลมเป่าตากุมพันอยากเข้า กันเอาไป ได้ขาเบาละต่อนาง มีบ่ได้หยาบซาประสงค์อ่อนแนวใด ฟังเสียวดังมา อยู่เฉยสมสอน คือว่าสมพันน้องบุญมาเคยความพี่น้อง พระพิเศษน้องสันเป็นแก้วดอกเมีย ลูกซ้ำเสียสิยอมมอบมวลหมด ทั้งเงินคำคำมวลยังพอ แล้วขอให้จอมกษัตริย์เจ้า สุมนทาคองลาช ทรงเสวยสืบสร้างท่านเป็นเจ้าดอกนางปองพี่นาม เออนั่นเป็นจังสี่ละสุมนทาเอ้ย เจ้าพ่อต้องห้องต้องให้ตกอกตกใจหรอก แม่นไหนไหนแม่นจังใดก็ตาม เจ้ารับรองว่าบ่ได้ขึ้นเมียบ้าน ต้องเป็นเมียยักษ์กุมพัน แล้วสากลมันจังสีถูกต้อง <laughs>
เขาไปให้ตกลงก็ดีใจแล้ว
โอ้ที่ว่ายักษ์กุมพันเอ้ยคือหมายความว่าในเมืองพระมหามหานครของเจ้านี่เจ้าสิยกให้เป็นของข่อยหมดแม่นบ่
เออเป็นความจริงนะสุมนทาเอ้ย
เออกันวางจันสมนท่าสิกลับบ้านก็กลับบ่ได้แล้วมันไกลเหลือเกินพี่น้องเอ้ย
ยอมเงินที่กลับไปได้
จำเป็นแล้วต้องสิได้เอากับยักษ์กุมพันขันนังจัน เดี๋ยวแล้วก็คิดมึงก็เด้อกุมพันเด้
เอาจังสันตัว
อ บัดนี้ และนางก็ถอนจิตตั้งกะนิ่งใจทวนที ข้าวมีผี ยักษ์เท่าได้มาเกี่ยวกอมเสน่ห์ และเป็นนางหมูเพตังในน้ำมาชาติก่อนมันได้คิดแอวใดขั้นจูดันละดุงมา นางได้พัดพี่เจ้าได้ภาคห่างไก่เมืองหรือที่ชินคำมันละหอนหรือที่ไปได้
เออมันเป็นจังสันละสุมนทาเอ้ย
นางก็ได้ตนแล้ว
ละนางก็ไล่ตนแล้ว นางก็ไล่ทนแล้วอีหยังก็เลยก็ลืมเดี๋ยวไม่ได้ว่าจังเทียละ
เอาเรื่องมานี่ที่บอกฟังมันคือการคือ
เออนี่ล่ะ
คือหมอลำก็ไม่ได้ไม่เวลา ลำมาสามสิบปีทองสักพี่ว่าท่านได้ตัวเนี้ย
มันก็ลืมละเนาะ
เอาลืมก็ไปยัง
อัน กุมพันเอ้ยค่อยตกลงปลงใจเอากับเจ้าแล้วล่ะ
ตอนนี้ละ เอ อ เอาขั้นสั้นขอจิพาเจ้าเขาพักผ่อนในปราสาทราชวังเด้อมาแต่เมียงเปียงจานมีเมียห่อนห่อนมื้อนี้สิพาเจ้าเขาพักผ่อนเอาไม่ลอง โอ้ลำเพิ่นมาเลย เออ ว่าเลยชวนเราได้กันเล่าได้สุมนทาเอามายังเอามายังเอามายัง พี่สิพาพักทองกันปางกวงได้พักเสา นา อ่าสุมนทายาจะละบะเนี่ย เอาคง คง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  คงคงนั่นเป็นคงตัว น้องสาวคำนางคำนางผู้มามาลามามาลาสุมนทาเมียพี่ผู้ยอดนาลีผู้โกพี่เพียละไอผู้สองพ่ออับให้ละไอละพี่เป็นบัวบัวพ่อไปละไอละพี่เป็นบัวพ่อตัวกลัวผู้เลยลังลูกพ่อปั่นแก้มยำหนูหน้าผู้สาวลาทางอื่นทางอื่นยังบ่ผ่านสุมนทาลูกพวันด้านสารสานใจหลังใจก็ตั้งใจก็ตั้งหวังรวมก็เลี้ยวถึงสิ่งตัวไม่รู้เราฟังทางว่ายังบ่ผ่านภาษาละนอนางลานางลาสุมนทาเมียพี่ เมียพี่ผู้สมใจมาแดง มาแดงแดงสู่กรุงแก้วก็โอ้ยสุดยอดเนี่ย สาธุสาธุจังจันแล้วเนาะเนี่ยผู้ ผู้ที่ไว้เป็นนายเป็นสิได้มาได้
โอ้ยน้อชายกันฟังเด้ออายฟังเด้ออายผู้เดียวใส่เป็นของทาเป็นสีตอมแตนไผแต้มแต่งปันปันผู้อาย ผู้อายสมรอใจมาพอว่านางเหลียวเห็นสักกะเส้นน้ำอายไก่กลมเจียงผู้เสียงจ่าเมามวนไก่เจียงผู้เสียงจ่าเมามวนก็ฉันเด้อมอไม้พาเขาเฝ้าเจียงบ่เมื่อเจียงมันสิแม่นหรือผี ทำจิตละให้น้องลุ่มหลง ความคิดอย่าให้น้องลุ่มหลงโลดพอชมยงก็เลยไม่ลงรอยกัน ความคิดว่าต่างคนต่างฝัน ความคิดว่าต่างคนต่างฝันก็เลยไม่ลงรอยกันก็เพราะว่าเธอหลายใจ วันไหนอายกินมาชมข้าวเตรียมข้าวและน้ำมาพร้อมแกงดองจับไก่ต้มและพี่ก็นาจับไก่ต้มและพี่ก็นาพันวิว่าของใจต่อยนั่นก็ยังได้ยังได้พยังได้
พี่น้องเอ๋ยกลุ่มพันเท่าได้เมียมานอนห่วม ก็หากหลายมากล้นละดูได้ทายมา จนว่ามีลูกน้อยมาเกิดกับกูทอน ชื่อว่าจันศิลานางลูกผู้งามพ่อป่านแต้ม บัดนี้หันมาตัน พญาหลวงกุศลาดนับได้ยักลักนางสุวรรณทาไปนั่น พระองค์ก็ กินบ่แสบนอนบ่หลับ ก็เลยตัดสินใจ บวชติดตามมาน้อง กลับขึ้นมาพระนคร แต่แล้วไปหอดเมี่ยงเป็งจำปา ก็เลยขอพักผ้าอาศัยลำพญาคู่ยาซา เมี่ยงจำปา ขึ้นมือเศร้าพญากุศลาดออกบิณฑบาต พ่อนั่งทั้งเจ็ดมาบิณฑบาตพญากุศลาดมัก นั่งทั้งเจ็ดสลบาทนี่เนาะ จึงจ้างให้สนมเสนา ไปสู้เขาเราขอนั่งทั้งเจ็ดมาเป็นลูกเป็นเมีย เศรษฐีนั่นทีราชกันยก นั่งทั้งเจ็ดให้แก่พญากุศลาด เจ็ดพระนางแปดกับจันท่าเมียเก่า บัดนี้ หันมาพ่อพญากุศลาดได้ณโอกาสนี้ครับ
ไม่เฮาสิฮอด
มีอยู่ พญากุศลาด ติดตามน้องสุวรรณธาบอหอดบ่ถึงจ้าเตียไปพักผ้าอาศัยอยู่เมี่ยงจำปาขึ้นหนึ่งตื่นมื้อเช้าเลยออกบิณฑบาตตามข้าเม่เมี่ยงจำปา พ่อนั่งทั้งเจ็ดลูกเศรษฐีนั่นทิราชมาใส่บาตร พญากุศลาดเห็นนางทั้งเจ็ดถือกกถือใจมักขึ้นมาทันทีทันไหน เลยกลับมาล่าสีขา สีขาแล้วก็เลยแต่งขันหมากลากไม้ให้สนมเสนา นำขันหมากลากไม้ไปสู่เขาเราขอนั่งทั้งเจ็ดมาเป็นลูกเป็นเมีย เศรษฐีนั่นตลาดตกลงปรงใจยกเจ็ดพระนางให้แก พญากุศลาดแล้วบาดนี้เนาะ บ้านนี้มากล่าวถึงพญากุศลาดได้เมียแปดพระนางแล้วเพิ่นสิออกเอ้ยเผยว่าจาว่าจังไหนนั่นเชิญพบกับพญากุศลาดในณโอกาสนี้ครับ มาเน คันวราชาเจ้าพญาเมียงกุศลาดทรงเสวยสืบสั่งกันเป็นเจ้าอีกเทือสอง กับทั้งแปดพี่น้องเมียมิงไมสีผู้มีพาหรือประไทยใจตอน มอมีหมองใจด้วยท่านเป็นการดอกเฮียงหง ผงมูญาติพี่น้องจะเลื่อนหาวดอกสิ้นนี้ เป็นพ่อปาลมีเจ้า ปกเงาเก้ากับมอมประชาชนไทยลอยจะเลื่อนหาวดอกสิ้นใจ นับอันได้ทำเขตลายเรียน ผู้มีพระก็บ่ลืมแนวรอง แต่ยังหวังใจด้วย มันถ้าได้ภาคพีเชื่อเธอผีอยากหายมันว่าดันลวลักไป นี่นา น่า โง่ขึ้นมาโง่เลี้ยงยักษ์กุพันมาพญากุศลศูนย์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 ง่ายศูนย์ขาดให้แก่ยักษ์กุมพัน สาธุเด้อให้ร่ำให้รวยเด้อผู้มาแถมสมพานเฮานี่เนาะให้รวยไปนานอีกเด้อรวยสำนีบ่พอให้รวยต่อต่อไปอีกเด้อน้องนุ่งเอ้ย เอาบัดนี้ ยักษ์กุมพัน นับแต่ ยักษ์ได้ลักเอานางสุมณฑาไปเจ็ดป่า เจ็ดปีไปเจ็ดเดือนมาแล้ว เอามือนี้สิได้เอื้อนนางทั้งแปดออกมาปรึกษาหารือมันกันนะ นี่เสียนได้บ่ปานเนี่ยได้บ่
ไ
บัดนี้ ว่าแล้วห้องเฮียเอินน้อยอ่อนมาเฮสี นางจันทาเทวีละพี่ทันเดินนอง ทั้งหกน้อยนางแพงให้เจ้ายังให้เจ้าเรียบฟังเก่ากันว่าถอน ยาสุนาอานีนา อันนี้ละสุมนทา จันท่านางรุ่นหรือนางทางหัวเอ้ยออกมาหาพี่จะข้าวดีน้องเอ้ย
และจ้างว่าเปิดผาตั้งแจ้งสว่างและสีเขียว สาวหมอลำอยู่ใจเดียวบ่เจียวไผมานอนสอนบ่เจียวไผมานอ
ส้มกำลังออกมาหลายครับเนี่ย
นส
ส้มกำลังออกมาหลายครับ
อ น โอ้ยน้าน้อยแจ้งก่อนจ้าสารกวนพนังลาผู้ตนมาแล้วแต่นั้นจิตสถานบ่ลอหลากเรื่องลงไปยังบ่สนใจนางผู้ผ่านมาหลายบานท่านบ่พอบ่จ้าจักหน่อยแล้วพอบางหอยลองยิ้มไว้มาว่าดันหน้ายิ้มแน่พวกเอาละจ้าพนังขอเอาแต่เพียงร้อยยิ้มแต่เพียงร้อย น้องคนยังมาห้องปางท้องของพี่พ่อมาฮอดแล้วจังสีนางน้องกว่านางลง นา สวัสดีสวัสดีน้องขอไว้
เออสบายดีน้องทั้งหกเอ้ยโอ้ทั้งแปดพนางเลย เอาเอิ้นน้องมามื้อนี้มีหยัง เออ พี่ได้น้องเอิ้นน้องทั้งแปดพนางมามื้อนี้ก็บ่อื่นไกล เออพี่สิบอกสู่ฟังน้องเอ้ย มาดี ทรงคำเจ้าว่าจาทานเก่า มาเหสีแจ่มเจ้าก็ฟังไว้ดอกสู่นาง ที่นี่คิดใครอ้างประสงค์อ่อนดอกพุตาปรารถนากุมาร